เอาละฮะหลังจากที่เมื่อวานทางบริษัทกันตนาครับได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับก้านกล้วยภาคที่สามซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาอยู่ครับและก็ได้ปล่อย teaser วิดีโอมาเต็มรูปแบบครับซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะพามาคาดเดาเกี่ยวกับเนื้อเรื่องภาคที่สามนะฮะหลังจากที่ทุกคนได้ดู teaser กันจบแล้วทุกคนพอเดาออกกันไหมครับว่าพล็อตเนื้อเรื่องภาคที่สามเนี่ยจะออกมาแนวไหนซึ่งความคาดเดาผมก็มีแค่สองประเด็นนะฮะประเด็นแรกนั่นก็คือถ้าทำตามประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนั่นก็คือหลังจากจบสงครามยุทธนาทีแล้วนะฮะพระเจ้านันทบุรีเนี่ยก็ได้ทำร้ายพี่สาวของพระนเรศวรหรือพระนางสุพรรณกัลยานั่นเองซึ่งพอหลังจากพระองค์ดำรู้ข่าวว่าพระนางสุพรรณกัลยาโดนนันทบุรีสังหารไปแล้วมันจึงทำให้พระนเรศวรโกรธขึ้นมาเป็นอย่างมากครับจึงสั่งให้ทหารเนี่ยกรีธาทัพไปยังที่เมืองหงสาในทันทีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะซึ่งในก้านกล้วยภาคที่สองนั้นพระเจ้านันทบุรีครับไม่ได้สิ้นชีวิตแต่อย่างใดซึ่งในภาคที่สามเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวละครตัวนี้ออกมาอีกหรือเปล่านะฮะและถ้าอิงประวัติศาสตร์จริงๆผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แน่นอนครับและผมก็ได้มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับนั่นก็คือตอนที่กอไผ่ได้ไปลูบหน้ากากของไผ่การดินครับซึ่งผมก็ไม่รู้พล็อตในเรื่องนี้ผมเคยคุยไปในคลิปไหนแล้วนะฮะแต่ก็ต้องมาขอคุยอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะแน่นอนครับว่ากอไผ่เนี่ยอาจจะแปรพักไปอยู่กับหงสาอีกก็ได้เพราะอาจจะต้องมีตัวร้ายเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับซึ่งในภาคที่สองเนี่ยเราก็เห็นได้เลยว่าเรามีตัวร้ายนะฮะก็คือพ่อมดอ่องสานั่นเองซึ่งมีหน้าที่ทำพิธีกรรมต่างๆนะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ากอไผ่เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวร้ายจริงๆหรือเปล่าและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าตัวร้ายนั้นมันจะเป็นใครกันแน่สองประเด็นนี้ผมพูดจบไปแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือก้านกล้วยภาคที่สองนะฮะซึ่งหลายคนก็ออกมาพูดกันว่าก้านกล้วยภาคที่สองเนี่ยมันออกทะเลไปมากเลยแต่ถึงจะออกทะเลไปไกลแค่ไหนนะครับคนชอบก็ยังชอบอยู่วันยังค่ำแต่น่าเสียดายครับภาคที่สองมันขาดทุนมากเลยและก็ไม่คิดว่าจะมีภาคที่สามขึ้นมาจริงๆครับซึ่งในภาคที่สามเนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นดู teaser ตัวเต็มว่าตัวร้ายมันคือใครมันจะเดาไม่ยากเลยครับซึ่งการกลับมาของก้านกล้วยภาคที่สามนะครับก็ใช้เวลานานถึงสิบห้าปีเลยทีเดียวและใช่ครับผมคือหนึ่งในนั้นที่เติบโตมากับก้านกล้วยครับซึ่งในก้านกล้วยภาคที่สามเนี่ยครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะฮะขอแค่ให้ได้ดูไว้ก่อนแม้ว่าจะออกทะเลไปไกลถึงดาวอังคารเท่าไหร่ผมก็ยังยืนยันว่าจะดูต่อแน่นอนครับเอาละฮะวันนี้ผมก็ขอจบประเด็นก้านกล้วยภาคที่สามนะครับและก็ขอบอกก่อนนะครับว่านี่คือความคาดเดาของผมนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอแล้วและแน่นอนครับหากชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณได้ดูด้วยนะครับแล้ววันนี้ตัวผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ